การเมืองยุคใหม่คิดไวทำไวทำได้จริง ประชาธิปัตย์ไม่ทอดทิ้ง พี่น้องชาวเลยโปรดจงเชื่อใจ เลือกประชาธิปัตย์เพื่อเข้าไปในสภา เพื่อสานต่อตามนโยบายสร้างเงินสร้างคนสร้างชาติ ลูกหลานของท่านจะได้ดื่มนมกันทั้งปี รวมทั้งเรียนจบปตรี แบบฟรีๆกันทุกคน เป็นนโยบายหลักของพรรคเพื่อสร้างคน ประกันรายได้พืชผล พี่น้องทุกคนอยู่ดีกินดี มาดามจันเป็นลูกกำนันบำเพ็ญ ท่านเป็นคนเก่งกำนันดีเด่นตำบลน้ำสวย อยากเข้ามาช่วยจังหวัดเลยให้พัฒนา มาดามจันขออาสามาพัฒนาจังหวัดเลย ออกเอกสารสิทธิ์โฉนดที่ดินทำกิน เกษตรกรมีที่ทำกิน หนึ่งล้านแปลงภายในสี่ปี ตรวจสุขภาพฟรี รักษาฟรีเพียงบัตรประชาชน อินเทอร์เน็ตมีทุกตำบล พี่น้องทุกคนใช้ฟรีตลอดกาล
กับพรรคประชาธิปัตย์นะคะสวัสดีนะพี่น้องสวัสดีค่ะพรรคประชาธิปัตย์มาเสนอตัวรับใช้ประชาชนพี่น้องเขตสองนะคะพรรคประชาธิปัตย์มีความมุ่งมั่นตั้งใจค่ะ ดิฉันเองก็เป็นคนจังหวัดเลยโดยการเกิดคุณพ่อก็เป็นกำนันกำนันบ้านเพียจังหวัดเลยนี่แหละค่ะเป็นคนเก่าแก่ของคนจังหวัดเลย ก็ไปอยู่กรุงเทพสี่สิบกว่าปีเกือบห้าสิบปีเลยค่ะก็มีประสบการณ์การเมืองเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาในจังหวัดเลยเนี่ยเราก็มองว่าที่ผ่านมาเนี่ย บ้านเราไม่มีการพัฒนาเท่าที่ควรแต่พรรคประชาธิปัตย์ก็มีความจริงใจในการที่อยากจะพัฒนาประชาชนให้มีความอยู่ดีกินดีโดยมี มีนโยบายที่ชัดเจนทุกๆนโยบายที่เราทำนะคะเบอร์สิบนโยบายของพรรคที่ประกันรายได้จ่ายเงินส่วนต่าง มีข้าวมันยางปาล์มข้าวโพดนะคะชาวนารับ สามหมื่น บาทต่อหนึ่งครัวเรือนออกกรรมสิทธิ์ให้ผู้ทำกินในที่ดินของรัฐออกโฉนดที่ดินหนึ่งล้านแปลงในสี่ปีธนาคารหมู่บ้านชุมชนแห่งละสองล้านบาทฟรีนมโรงเรียนสามร้อยหกสิบห้าวันประมงท้องถิ่นรับ หนึ่งแสน บาททุกปีปลดล็อกประมงพาณิชย์ค่าตอบแทนอสม หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือนสามล้านบาทต่อยอดเกษตรกรแปลงใหญ่อีกนะคะปลดล็อกกบขกองทุนเลี้ยงชีพให้ซื้อบ้านได้ เอส เอ็ม อี ต้องมีแต้มต่อ สามแสนล้านบาทชมรมผู้สูงอายุรับละ สามหมื่น บาทนะคะหมู่บ้านชุมชนตรวจสุขภาพฟรีด้วยบัตรประชาชนใบเดียวนะคะเรียนฟรีถึงปริญญาตรีสาขาที่ตลาดต้องการอินเทอร์เน็ตฟรีหนึ่งล้านจุดทุกหมู่บ้านทุกห้องเรียนค่ะพี่น้องประชาธิปัตย์เป็นพรรคที่มีความเป็นสถาบันการเมืองที่ดีที่สุดในประเทศไทยเราก็ว่าได้ค่ะเพราะว่าเราอยู่ยงคงกระพันมาได้เจ็ดสิบเจ็ดปีแล้วค่ะพี่น้องมีความมุ่งมั่นตั้งใจในการที่จะมาแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนและกับพี่น้องประชาชนเรามีความพร้อมในทุกๆด้านทั้งประสบการณ์การเมืองทั้งทุกสิ่งทุกอย่างเราประสบความสำเร็จในชีวิตครอบครัวของเราเรามีความพร้อมในการที่จะมาพัฒนาบ้านเกิดของดิฉันเองซึ่งแต่ก่อนฉันไปอยู่กรุงเทพเห็นว่าประชาชนชาวอีสานของเรามีความไม่เข้าใจในเรื่องเกี่ยวกับการเมืองมากพอจึงได้ไปหลงไหลได้ปลื้มกับการที่เขาจะแจกเงินพอเขาแจกเงินมีเงินมากมายมหาศาลเขาก็ไม่ได้มาทำงานไม่ได้มารับใช้ประชาชนแต่พรรคประชาธิปัตย์ค่ะเรายึดความซื่อสัตย์สุจริตแต่พี่น้องเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจในการที่พัฒนาบ้านเกิดเมืองนอนของเราจังหวัดเลยของเราให้ดีขึ้นในทุกๆด้านถ้าเลือกพรรคประชาธิปัตย์ให้เราได้เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลพี่น้องประชาชนจะเห็นการเปลี่ยนแปลงในจังหวัดเลยไม่เกินสี่ปีค่ะพี่น้องเพราะเรารู้ว่าเรารักและศรัทธาประชาชนเป็นอันดับแรกเราไม่มองเงินทองเป็นเรื่องที่สำคัญฉะนั้นพี่น้องมันถึงเวลาเปลี่ยนแปลงจังหวัดเลยแล้วไหมคะที่ผ่านมาเนี่ยการเมืองของเรามีแต่คนเขามีเงินเศรษฐีมากมายมหาศาลก็ก็เอาเงินมาเฟี้ยงฟาดหัวเราซึ่งการเมืองของประเทศหรือจังหวัดของเราก็ไม่เปลี่ยนแปลงต่อไปนี้ลองพี่น้องมาเลือกพรรคประชาธิปัตย์ดูนะคะลองเปลี่ยนจังหวัดเลยด้วยการเลือกพรรคประชาธิปัตย์ทั้งทุกเขตในจังหวัดเลยและพรรคประชาธิปัตย์เบอร์ยี่สิบหกดิฉันเบอร์สิบและจะได้เปลี่ยนแปลงจังหวัดเลยไปด้วยกันค่ะพี่น้องอย่าลืมเบอร์สิบแล้วก็เบอร์ยี่สิบหกพรรคด้วยนะคะพี่น้องขอบคุณมากค่ะ
ผู้สมัครสสเฮาให้บ้านเฮานะครับให้เมืองเลยเฮาเพิ่นตั้งใจมาพัฒนาให้บ้านเกิดจังหวัดเลยเฮาให้ดีขึ้น ก็ฝากให้พ่อแม่น้องคิดนะครับ แต่ก่อนเฮาก็เป็นจังใดคนก่อนเป็นจังใดเฮาลองมาเรียกคนใหม่เบิ่งนะครับเพิ่นสิมาหาหาเฮาแท้บ่มาเฮ็ดให้เฮาแท้บ่ครับฝากคนแม่น้องให้พาข่าวเฮานำเด้อครับเด้อครับขอบคุณครับ
มาดามจันเป็นลูกกำนันบำเพ็ญ ท่านเป็นคนเก่งกำนันดีเด่นตำบลน้ำสวย อยากเข้ามาช่วยจังหวัดเลยให้พัฒนามาดามจันขออาสามาพัฒนาจังหวัดเลย ออกเอกสารสิทธิ์โฉนดที่ดินทำกินเกษตรกรมีที่ทำกินหนึ่งล้านแปลงภายในสี่ปี ตรวจสุขภาพฟรีรักษาฟรีเพียงบัตรประชาชนอินเทอร์เน็ตมีทุกตำบลพี่น้องทุกคนใช้ฟรีตลอดกาลเมืองยุคใหม่คิดไวทำไวทำได้จริงประชาธิปัตย์ไม่ทอดทิ้งพี่น้องชาวเลยโปรดจงเชื่อใจ เลือกประชาธิปัตย์เพื่อเข้าไปในสภาเพื่อสานต่อตามนโยบายสร้างเงินสร้างคนสร้างชาติ
ไปเราไปพบพี่น้องประชาชน ตลาดเทศบาลตำบลโนนปอแดงกัน
กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องชาวเมืองเลยเขตสองทุกท่าน
ไป
ในวันอาทิตย์ที่ สิบสี่พฤษภาคม
มาแล้วไปมาแล้วมา
สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันเลือกตั้งสสสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรลูกหลานได้เรียนฟรี
มันที่มาเปลี่ยนแปลงเมืองเลยให้ดีไอ้
จนจบปริญญาตรี ชมรมผู้สูงอายุรับ สามหมื่น บาท ทุกหมู่บ้านทุกชุมชน
ไหนมีปัญหาอะไรโทรมาได้เนี่ยลูกสำนักงานอยู่ที่
ตรวจสุขภาพฟรี รักษาฟรี
ซอย
จังหวัดเลย
เพียงบัตรประชาชนใบเดียว
กัน โอเคนะ
มาช่วยแก้ปัญหาให้เมืองเลยครับ
ค่ะ
มาชวนพี่น้องชาวไทย เริ่มเดินไป
เอาใจจ้ะ
เลือกคนทำงาน ทำได้ไว ทำได้จริง เลือกจันทิวา พรพิทักษ์สิทธิ์เบอร์สิบ
สวัสดีค่ะ
เบอร์สิบ
ฝากพรรคประชาธิปัตย์ด้วยนะคะ
เบอร์สิบ พรรคประชาธิปัตย์เข้ามาเป็นสส
เบอร์สิบ
คนเมืองเลยนี่แหละลูกหลานเมืองเลยเนี่ย
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
มาที่นี่เนี่ยมัน
จังหวัดเลยเลือกคนทำงาน
พรรคเบอร์ยี่สิบหกนะลูก
ทำได้ไว
พรรคประชาธิปัตย์เป็นพรรคที่จริงใจนะ
ทำได้จริง เลือก จันทิวาพรพิทักษ์สิทธิ์
คนเมืองเลย
คนเมืองเลย
เบอร์สิบ
เลยเพิ่นสิมาเฮ็ดเมืองเลย
เบอร์สิบ เบอร์สิบ
เอา
พรรคขาวนี่เนาะฝากด้วยค่ะ
ประชาธิปัตย์
งานที่เมืองเลยนี่แหละเราจะมาช่วยเกษตรกรเนาะมาทำงานหลายๆอย่างนโยบายของพรรคประชาธิปัตย์ก็ดีนะ คือประชาชนเข้าถึงได้สบายการเมืองมันเป็นเรื่องของเราเนาะเป็นเรื่องปากท้อง
อยากเปลี่ยนนั่นแหละ
โอ้
โอ้สาธุ
สุดยอดสุดยอดเนี่ยต้องอย่างนี้
สุดยอดสุดยอดลองดู
แม่อย่างเอา
ลองดู
มัน
มันนานเกินไปแล้ว
ค่ะทุ
มัน
แล้วมันมันเห็นไหมล่ะมันมันมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ย
เห็นไหม ลูกเขาก็เป็นคนจริงใจแม่ก็เป็นคนตรง
จ้า
แล้วคำไหนคำนั้นแล้วเราถึงได้มาอยู่กับพรรคประชาธิปัตย์
อยากเปลี่ยนแปลงเห็นไหมเนี่ยลูกเห็นไหม
เพราะพรรคประชาธิปัตย์อ่ะเขาทำจริงเขาไม่มีโกง
อยากเปลี่ยนโอ้ยเบียร์เราเบื่อเห็นไหมโอ้สุดยอดมัน
ผมทำผมเป็นทนายก็สำเร็จ
โอ้ย
ผมมาทำหนังภาพยนตร์ก็สำเร็จ ผมอยากมาเป็นนักการเมืองให้มันสำเร็จเหมือนกันครับ
เนี่ยทำหนังโฟคิงค่ะเนี่ย อำนวยการสร้างหนังเราประสบความสำเร็จแล้วเราอยากมา
มีอีกไหมลูกชายน่ะเฮ้ย นี่
เลือกแม่เบอร์สิบเลือกลูกเบอร์ยี่สิบหก
อ่า
เออ
ลูกนะยี่สิบหกนะเลือกนะเออ
ลูกเบอร์ยี่สิบหกก็คือเลือกพรรค
ถ้าแม่
พรรคพรรค
ประชาธิปัตย์
เขา
ประชาธิปัตย์เออ
เป็นร้านอาหารใหญ่
เลือกมันจะมีบัตรสองใบครับหนึ่งใบคือเลือกคนก็คือเบอร์สิบ
เป็นเป็นบาร์แอนด์รีสอร์ เป็นอากัส
เบอร์สิบ
แล้วใครไม่ได้ใส่เสื้ออากัสมาเหรอวันนี้
อีกหนึ่งใบก็คือเลือกพรรคเบอร์ยี่สิบหก ครับผมแล้วอันนั้นจะมีเบอร์โทรผมด้วยจะเป็นศูนย์ประสานงานพรรคประชาธิปัตย์อยู่ในเมืองอะครับ
ก็มีภรรยาท่านบัญญัติ แล้วท่าน
ถ้ามีปัญหาร้องเรียนหรือว่าอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าระดับนี้คงไม่มีนะ
จะไปบ้านที่แม่เนี่ย
อ่า
อาจจะได้เปลี่ยนแปลงแล้วดู
อยากเปลี่ยนแปลงเห็นบ่เห็นบ่นะ
ดูดูว่าคนนี้จะเป็นยังไง
เออ จ้า
ค่ะ
ประชาธิปัตย์สู้ประชาธิปัตย์ไม่ถอยประชาธิปัตย์เดินประชาธิปัตย์สู้
ประเทศเป็นของทุกคนยากดีมีจนไม่มีแบ่งชั้น ไม่ยอมให้มีเลื่อมล้ำจะขอยืนยันเราต้องเดินไปด้วยกัน จะพัฒนาบ้านเรา ร่วมฝ่าฟันไม่ทิ้งใครไว้ ความฝันคือการแก้จนสร้างชาติสร้างคนเต็มร้อยที่ตั้งใจ
ประชาชนเป็นใหญ่ประชาธิปไตยสุจริตประชาชนเป็นใหญ่ประชาธิปไตยสุจริต
เชื่อใจประชาธิปัตย์รับใช้ปวงชนเท่าเทียมทั่วไทย มั่นใจประชาธิปัตย์พร้อมสู้ทุกงานเพื่อพี่น้องไทย
ประชาธิปัตย์สู้ประชาธิปัตย์ไม่ถอยประชาธิปัตย์เดินประชาธิปัตย์สู้
ตั้งใจจะขอรับฝากและเอาความหวังทุกคนแบกไว้ ก้าวเดินอย่างสุจริตใจจะมุ่งมั่นไปและต้องทำให้ได้จริง สำนึกว่าเป็นผู้แทนเพื่อตอบแทนแผ่นดินไทยเน อุดมการณ์ที่มีย้ำชัดทุกทีใจนี้ไม่มีเปลี่ยน
ได้ยินเสียงตอบรับดีมากเลยนะที่ผ่านมาที่ที่ไปหลายๆจุดเขาก็บอกว่าอยากเปลี่ยนแปลงลองดูลองดูพรรคนี้ดูซิถ้าเราได้เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล ก็จะได้เปลี่ยนแปลงเมืองเลยเนาะ ดูแลคนเมืองเลยได้ดีเนาะพรรคประชาธิปัตย์เขาดูแลเกษตรได้ดีมากเลยนะพาณิชย์ก็ดีกระทรวงเกษตรก็ดีลูกชายก็เป็นคณะที่ปรึกษารัฐมนตรีกระทรวงเกษตรด้วยนะ อ่าเราจะได้มาดูแลจังหวัดเลยด้วยนะคะขอบคุณนะ ค่ะพรรคยี่สิบหก
แม่เบอร์สิบ
แม่เบอร์สิบอย่าลืมนะคะอย่าลืมให้แม่ฝากเขตสองกับลูกชายปาร์ตี้ลิสต์เบอร์ยี่สิบหก ช่วยกันทำงานลูก โอเค
ในใจมีประชาธิปัตย์ครับผมอะ
จริงเหรอโอ้แม่จับมือดิลูก
รักประชาธิปัตย์มากครับผม
โอ้ยสุดยอด
ประชาธิปไตยสุจริตประชาชนเป็นใหญ่ประชาธิปไตยสุจริต เชื่อใจประชาธิปัตย์รับใช้ปวงชนเท่าเทียมทั่วไทย มั่นใจประชาธิปัตย์พร้อมสู้ทุกงานเพื่อพี่น้องไทย เชื่อใจประชาธิปัตย์รับใช้ปวงชนเท่าเทียมทั่วไทย มั่นใจประชาธิปัตย์พร้อมสู้ทุกงานเพื่อพี่น้องไทย ประชาธิปัตย์สู้ประชาธิปัตย์ไม่ถอยประชาธิปัตย์เดินประชาธิปัตย์สู้
โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยมากเลย โอ้ยนี่แปลว่าแข็งแรงมากอยู่นะเพราะว่าแม่เดินได้ยังไงไม่รู้ไม่เคยเดินอย่างนี้มาก่อนนะ เออ แต่ว่าเราก็สู้นะ ได้เสียงตอบรับเป็นอย่างดีเพราะว่ามีประชาชนบอกว่าอยากเปลี่ยนเมืองเลยแล้วเพราะว่าเบื่อเหลือเกินบอกงี้ก็เป็นที่น่าชื่นใจเหมือนกันไปหลายๆที่มานะคะบอกว่าอยากจะเปลี่ยนเมืองเลยเออก็ดีค่ะ ให้เลือกประชาธิปัตย์เยอะๆจะได้เปลี่ยนเมืองเลยให้ดีขึ้นกว่าเดิมอีก
เบื่อเบื่อนักการเมืองที่ไม่ค่อยเข้ามาแก้ปัญหาบ้านเมือง
เขาบอกเบื่อแล้วเบื่อจริงๆก็บอก เออใช่
อยากเปลี่ยนลองดูว่าพรรคประชาธิปัตย์จะทำได้
จะทำได้ไหม
มากน้อยขนาดไหน
อ่า
แสงเรืองรองของยุคสมัยส่องมาดังยามเช้าที่แสงตะวันส่องฟ้าปลุกให้เราได้ลุกขึ้นตื่นลืมตาเห็นอนาคตที่งดงามเพียงใด คิดสิ่งไหนก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเดินตามฝันก็ขอให้ถึงจุดหมายให้ชีวิตของทุกๆคนสดใส ให้หัวใจของเราเป็นหนึ่งเดียวกันเริ่มต้นใหม่ กอดคอกันไว้
วันนี้ตามที่เราไปเดินหาเสียงมาหลายที่นะคะมีเสียงตอบรับกลับมาอย่างน่าชื่นใจเลยค่ะวันนี้ทั้งเหนื่อยแดดร้อนมากแต่ก็กลับมาบ้านก็หายเหนื่อยเพราะเสียงตอบรับกับประชาชนบอกว่าอยากให้เมืองเลยเปลี่ยนแปลงเขาบอกว่าเขาเบื่อที่ผ่านมาเขาเบื่อกันมากแล้วอยากให้เมืองเลยเปลี่ยนแปลงอะค่ะ
ชาวตลาดอะพูดออกมาอย่างนี้เลยนะว่าดีแล้วท่านเรียกมาเลยประชาธิปัตย์จะมาเลยเนี่ยเขาอยากให้ตั้งเลยตั้งเวที
ครับ
ให้มาหาเสียงเลยอ่ะ
อ๋ออยากให้มีการจัดการปราศรัย
ใช่อยากให้มีการปราศัยเขา
ชาวบ้านอยากรู้นโยบาย
อยากรู้ว่านโยบายเรา
ให้ตั้งเวทีที่ตลาดเขาจะได้รู้นโยบายของเรา
เออเออเขาจะรู้ นโยบายของเราถูกต้อง
เพราะว่าตอนนี้มัน
เออ
ก้ำกึ่งอยู่เบอร์กับพรรค
เออ
อืม
ใช่ใช่เขาไม่เข้าใจ
ตรงนี้ครับพี่ ใช่
แต่วันนี้เราหายเหนื่อยเลยนะคะ
ครับ
อืม
หายเหนื่อยไหม
อืมก็หายเหนื่อยก็ได้รับตอบรับจากชาวบ้านเนาะ
เออ อย่างดีมากเลยอย่าง
ก็คือใช่เราก็
น่าชื่นใจเลย
ไปทำความเข้าใจกับชาวบ้านว่าทำไมถึงต้องกาบัตรสองใบ
ใช่ค่ะ อ่า
ใบหนึ่งเลือกคนใบหนึ่งเลือกพรรค
เลือกพรรค
ซึ่งชาวบ้านยังมีความสับสนอยู่
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราก็ต้องไปไปพบชาวบ้านแล้วก็ไปชี้แจงให้ชาวบ้านทราบ
ฝากผู้สมัครเขตสองเบอร์สิบฝากพรรคเบอร์ยี่สิบหกด้วยค่ะพรรคประชาธิปัตย์ค่ะ
ประชาธิปัตย์จังหวัดเลยสู้ สู้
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 ตลอดไป เช้าวันใหม่ให้ทุกคนมีชีวิตใหม่ร่วมสร้างเงินสร้างความ